พบกับทีมบริหารรุ่นใหม่ ที่จะนำพาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ไปสู่การเป็นผู้นำทางการศึกษา ภายใต้นโยบายการพัฒนาและขับเคลื่อนองค์กรอย่างเป็นระบบ เพื่อผลิตครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรอนุสรณ์ตองอ่อน คณบดีคณะครุศาสตร์
ขับเคลื่อนองค์กรด้วยความสุข มุ่งสู่การทำงานอย่างมืออาชีพ อาจารย์วิทยาภูลสวัสดิ์รองคณบดีฝ่ายบริหารบุคคล แผนและงบประมาณ
พัฒนาหลักสูตรความเป็นครู สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการและงานวิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรจิราพร ปาลี รองคณบดีฝ่ายวิชาการวิจัยและบริการวิชาการ
เกรดส่งเสริมให้มีงานทำ กิจกรรมเสริมสร้างให้ทำงานเป็น ผู้ช่วยศาสตราจารย์กันแกล้วกล้า รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา
วิจัยเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา บริการวิชาการประสานท้องถิ่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมีชัยเทพนุรัตน์ ผู้ช่วยคณบดีงานวิชาการ วิจัยและบริการวิชาการ
สร้างความเชื่อมั่นในหลักสูตรด้วยงานประกันคุณภาพการศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรณัฐิยา ชัยชนะ ผู้ช่วยคณบดี งานบริหารงานบุคคล แผนและงบประมาณ
สื่อสารส่งเสริมสร้างสรรค์องค์กร ก้าวทันยุคดิจิทัล ผลักดันนวัตกรรมเทคโนโลยี อาจารย์รัชดาเทพประสิทธิ์ ผู้ช่วยคณบดี งานเทคโนโลยีและระบบสารสนเทศ
ประตูแห่งประสบการณ์ ปลุกจิตวิญญาณวิชาชีพครู อาจารย์อุไรวรรณ กิมเฮง ผู้ช่วยคณบดี งานฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู
กว่า สี่สิบ ปีที่คณะครุศาสตร์ได้ดำเนินการตามภารกิจในการผลิตบัณฑิตที่จะก้าวสู่การเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติ เพื่อออกไปรับใช้ท้องถิ่นและสังคมมาแล้วหลายต่อหลายรุ่น จากวิทยาลัยครูสู่สถาบันราชภัฏจนก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยในปัจจุบัน คณะครุศาสตร์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ในสมัยที่ยังเป็นวิทยาลัยครูเชียงราย ในขณะนั้นจึงถือได้ว่าคณะครุศาสตร์เป็นคณะที่มีความเก่าแก่และอยู่ควบคู่กับมหาวิทยาลัยแห่งนี้มาอย่างยาวนาน ปัจจุบันคณะครุศาสตร์เปิดสอนทั้งสิ้นจำนวน สี่ หลักสูตร คือ หลักสูตรระดับปริญญาเอก หลักสูตรระดับปริญญาโท หลักสูตรระดับปริญญาตรี หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี แต่ยังไม่มีวุฒิทางด้านการศึกษาเข้ามาศึกษาจำนวน สาม ภาคการศึกษา เพื่อให้สามารถขอรับใบประกอบวิชาชีพครู เพื่อใช้ในการประกอบวิชาชีพครูต่อไปได้ คณะครุศาสตร์ นอกจากการบริหารงานในส่วนของคณะแล้ว ยังมีหน่วยงานในกำกับอีก สอง หน่วยงาน คือ ศูนย์บริการนักศึกษาพิการ และศูนย์ประสานงาน โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ตลอดระยะเวลาจากอดีตถึงปัจจุบัน ได้เป็นสิ่งยืนยันอย่างเด่นชัดแล้วว่า คณะครุศาสตร์ได้ดำเนินการตามภารกิจที่จะผลิตครูและบุคลากรทางการศึกษาที่พร้อมด้วยคุณธรรม ความรู้ ควบคู่ไปกับทักษะด้านการสอนที่เป็นเลิศ เพื่อให้นักศึกษาทุกคนที่จบออกไป มีความพร้อมที่จะออกไปพัฒนาด้านการศึกษาให้กับท้องถิ่นและประเทศชาติต่อไป